โอ้โหบอกแล้วว่าแล้วนะต้องทิ้งบอลท้ายไว้ตรงที่สุดท้ายนะเต็มเลย 16,000
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ให้เรากราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะคะกลับพบกับเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Way of the Kilen นะคะวิถีแห่งกิเลนนั่นเองนะจ๊ะ โอเค วันนี้เราทุนเยอะเลยนะคะทุน 3,000 บาทนะแม่นะ เล่น bet สัก 30 บาทก่อนก็แล้วกันจ้ะมา โรยกันแบบเทอร์โบเทอร์โบไปเลยนะมาแม่มา หน้านี้ก็แตกดีอยู่เหมือนกันนะคะหน้ากิเลนเนาะ พอเล่นมาก็คือแจกมาตลอดถึงจะไม่เข้า scatter ตัวแจกก็ อลังการนะฮะ มาโอ้โหสวยมาก โอ้โหสวยอีกแล้ว ไหลไม่หยุดโอ้โห เอาสิ โอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากแม่เข้ามารอบแรกยังไม่ถึงนาทีเลย 3,994 บาทเอาเรื่องจ้า super mega เนี่ย super mega นะฮะ ไปต่อเลยนะคะเพิ่ม bet เป็น50ก็แล้วกันเนาะ เราจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันไหลดีแตกดีนะ เราก็ได้กำไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังเล่นได้น้อยอยู่สามารถเล่น bet ตั้งแต่1 บาทเลือกได้เลยนะคะไม่ต้องตามเราก็ได้นะคะ ของเราจะเป็นทริควิธีการมาแชร์กันให้ดูสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ โอ้ยสวยแม่ เอาเรื่องนะคะพี่มังกรของเรา จัดเต็มมาอีกแล้วแม่รอบ2รับไป 7,847 บาท super mega ไปเลยนะสุดยอด ลุยกันต่อนะคะ bet 100เลยแล้วกันนะคะเพิ่มหน่อยแล้วกันนะคะ bet 100นะ เอาแบบสบายๆนะ โอ้โหเพิ่ม bet แค่ไหนก็ไหลจดไหลจัดอะ scatter ยังไงแม่ มาไหมเข้า scatter เข้าด้วย bet 100โอ้โหมากี่หน้าเนี่ย จัดมากี่หน้ากี่หน้า5 หน้าเอาจัดมา ลุ้นเลยนะคะรับไป 2,545 บาทก่อนนะฮะ โอเคเราไปลุ้น scatter กันต่อเลยแล้วกันนะฮะ มาลุ้นกันจะได้กี่ทีเอาเรื่อง เท่าไหร่แม่โอ้โหตั้ง14ตัวนะ เอาไปหมุนฟรี14ครั้งนะ กับตัวคูณของเราไหลเรื่อยๆเลย จัดมาแม่เอาบวกมาอีกหนึ่งเอาแจกมาอีกเอาหูมาอีก3เป็นยังไงล่ะแจกไม่พักเอามาอีกแล้วเพิ่มมาอีกแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตังค์ เพิ่มตัวคูณมาให้เราแต่ยังไม่ได้ตังค์นะ มาแล้ว เริ่มมาแล้วอะไรมาหน่อยแม่ ไหลมาให้หน่อยนะบวกมาแม่มา แต่ตังค์ยังไม่ขึ้นเลยแจกมา ขอให้ได้ฟรีก่อนก็แล้วกันมา ยังไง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  ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย ขอเงินเข้าหน่อยนะจ๊ะ อ้าวยังอยู่ใน scatter หมุนฟรีอยู่นะฮะ หน้ากิเลนนะคะเป็นหน้าวิถีของแห่งกิเลนนะคะไม่ใช่ห่องนะคะขออภัยใครอยากตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ เขาเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะคะรองรับ True Money Wallet ด้วยแล้วก็ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะ อยากลองลองได้นะคะส่วนใครไม่มีทุนไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ ดูกันเพื่อความสนุกสนานกันนะฮะ <coughs> มา ต่อกันสักหน่อยนะเสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะฮะได้เงินไหมเนี่ย ได้เงินไหมเนี่ย โหพอเข้า scatter เราไม่จวดเลยนะฮะ ตอนแรกเข้ามาคือจวดทั้งแถบจวดทั้งแถบ แต่พอ scatter เข้าเนี่ยเงียบ เงียบเลยเขาอุตส่าห์ให้บวกเยอะด้วยหรือว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์ ตอนท้ายๆหรือเปล่าเอาคอยดูมา จะมีเซอร์ไพรส์รุ้นหรือเปล่ามาแม่มาเอาสวย อ้าวจดจ้าไปแม่ เอามาแล้วเริ่มมาแล้วรับมาก่อนแม่ 6,300 โอเค ปังแหละเอาไปกันต่ออีก2ทีสุดท้ายท้ายสุดหรือเปล่านะจ๊ะ ยังไงจะท้ายสุดไหม ทิ้งบอมไว้ไหม ตู้ไหมแม่ตู้ไหม โอ้โหมา เอายังไง จัดเต็มไปแม่ คูณไปอีก โอ้โหบอกแล้ว ว่าแล้วนะคะต้องทิ้งบอมท้ายไว้ตรงที่สุดท้ายนะเต็มเต็มเลย 16,620 นะคะ ลงมาทั้งทีคูณต่อคูณไปนี่โอ้โห แตกโบบะมากนะคะรวมรางวัลรอบนี้ 25,070 บาทเนี่ยนะเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดโอเคตอนนี้ 2,370 นะเราจะต้องขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันใครไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามช่องเราไว้แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะจ๊ะใครดูจนจบคลิปกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยนะส่วนเราเนี่ยขอตัวไปถอนก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเอากำไรไปต่อเกมหน้าเลยนะคะยังไงก็อย่าพลาดกันนะจ๊ะแล้วเจอกันจ้าบ๊ายบาย